สวัสดีครับวันนี้นำพาพี่น้องมา รับชม การให้บริการล้างแอร์ของนิพนธ์การช่าง บางโฉลงจังหวัดสมุทรปราการนะครับว่าการปฏิบัติงานของ ช่างที่นี่เป็นอย่างไรพร้อมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ซึ่งนะฮะวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับพี่น้องนะฮะดูครับผม นะฮะมีการวิเคราะห์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็ค ภาย ใต้ท้องของรถแป๊บที่เดินไป ที่ตู้หลังด้วยนะครับ ดูครับผมการทำงานจะละเอียดขนาดไหนครับดูเอาพี่น้องนะฮะวันนี้ผมมาล้างแอร์ครับผมพี่น้อง ก็เลยอยากนำภาพการทำงานของ ฝ่ายช่างแอร์ที่นิพนธ์การช่างมาให้พี่น้องได้ ดูได้ชมกันนะฮะ
นี่นะครับ ทางเฮียของ ร้านนิพนธ์นะครับมาตรวจสอบความเรียบร้อยด้วยตัวท่านเองให้เกียรติมาตรวจสอบ ความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างนะครับด้วยตัวท่านเองนะครับ
เติมคันที่สองครับเติมน้ำยาแอร์อยู่ครับ
จ้ะ
ก็คือ คันนี้มาล้างแอร์ครับ ล้างแอร์ก็คือตู้หน้าตู้หลังทางไฟร้อนหน้า ภายในปีหนึ่ง ล้างอีกเที่ยวหนึ่งดีกว่าครับ
ครับผม ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์ใช่ไหมฮะ
การเติมน้ำยาครับเติมน้ำยาแอร์ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้นายช่างกำลังตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่นะครับ นะฮะ นี่ครับคือการให้บริการลูกค้าหลังการขายของนิพนธ์การช่างครับ นะฮะ นะครับ
อันนี้นี่ก็คือไฟเย็นตู้หน้าครับตรวจจากอุณหภูมิภายในรถ
นี่นะครับ จ้ะ
อันนี้ก็คือไฟเย็นตู้หลังตรวจจากอุณหภูมิภายในรถ
จ้ะ
อันนี้ก็คือ return ตู้หน้า
อ๋อ
ท่อครับ อันนี้ก็คือ return ตู้หลังท่อครับ กลับไปหาที่คอมอันนี้ก็กลับไปหาที่คอมอันนี้กลับไปหาที่คอมครับ อันนี้ภายในรถควันเย็น กำลังจะเติมน้ำยาอยู่ครับยังไม่เต็มครับ
โอ้ทุกอย่างต้องผ่านการวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหมฮะนายช่าง
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยนะครับผม นะฮะท่าน ได้รับฟังจากปากนายช่างเองนะครับว่าทุกขั้นตอนนะครับ
ครับ
นั่นคือเครื่องคอมที่เราตรวจวิเคราะห์ ความเรียบร้อยของ ชิ้นงานที่เรา จัดการอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฮะนายช่างครับผมตอนนี้เราเติมน้ำยาแอร์อยู่ใช่ไหมฮะนายช่างครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผม นะฮะ นะครับนายช่างเรากำลังตรวจสอบความเรียบร้อยอยู่นะครับตอนนี้ครับผม เนี่ยนะฮะ ทุกขั้นตอนได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากฝ่ายช่างของนิพนธ์การช่างครับ นะฮะ ตอนนี้กำลัง
เติมน้ำยา
เติมน้ำยา ครับ แล้วไอ้เกวัตตรงเนี้ยมันเป็นยังไงครับนายช่างพอจะแจ้งให้ผู้ชมทางบ้านทราบได้ไหมครับผม
ตอนนี้ก็คือมันที่เป็น low pressure อันนี้ก็คือ high pressure
จ้ะ
high pressure ก็คือ low อะไรแรงอัดอะไรของอ่ะตัวเนี้ยอันนี้ความเย็นที่
อืม
low น้ำหนักที่คอม PSI อ่ะ
อืมจ้ะ
PSI เราคือที่วัดที่ PSI กัน
ครับผม
แล้วก็เราชั่งด้วยน้ำหนัก
อ๋อโอ้มีการถึงละเอียดถึงขนาดนี้เลยใช่ไหมฮะ
ผมเข้า
โอ้ นี่นะครับ ถึงขนาดชั่งน้ำหนักน้ำยาด้วยนะครับผมว่า จะเข้าไปกี่ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ขึ้นตาชั่งเลยใช่ไหมฮะนายช่าง
ใช่ครับอยู่ที่ว่ารถมันจะเอเดิมกับไมโครบอส
นะครับผม อ๋อครับนายช่างของเรากำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยอยู่ครับพี่น้องนะฮะว่า มีจุดไหนที่บกพร่องหรือไม่บกพร่องนะครับ โดยการวิเคราะห์ ด้วยความชำนาญและก็ ใช้คอมเป็นตัววิเคราะห์ช่วยด้วยอีก ตัวหนึ่งนะครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องคอมที่ ต่อมาจากเครื่องนี้นะครับผม วิเคราะห์นะครับ เนี่ยนะครับผม
เพิ่มเติมก็คือตอนนี้มันก็คือมัน น้ำยาแอร์มันจะเต็มแล้ว
จ้ะ
ภายในรถความเย็นก็คืออยู่ที่โชว์ตรงนี้
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือคอมจะตัดต่อปกติแล้วครับ
อืม
low ก็ได้แล้ว high ก็ได้แล้ว
อืม
low ก็คืออยู่ที่32 high ก็คือ 155แล้วก็อุณหภูมิภายในรถตู้หน้าอยู่ที่
อืม
4.7 return 12อันนี้ตู้หลังอุณหภูมิภายในรถ 10 องศา return 20 องศา
อืม
return กลับ
จ้าโอ้โห
อันนี้ก็คือมาตรฐานของร้าน
ครับผมเนี่ยฮะมาตรฐานการทำงานของนายช่าง แอร์ของนิพนธ์การช่างครับผม นะฮะ ตรวจสอบตรวจเช็คทุกขั้นตอนครับก่อนที่จะปล่อยออกไปให้ลูกค้าได้ใช้ใช่ไหมครับนายช่างครับ
ใช่ครับใช่ครับทุกอย่างเช็คหมดระบบทุกอย่างเช็คหมดตัวภายในที่ติดตั้งจากตรงนี้ไปที่นิพนธ์น่ะ
เนี่ยฮะ
ติดตั้งเอเมโคไปนิพนธ์นี่ก็คือตัวไหนไม่ดีเราแนะนำไอ้ตัวไหนดีก็แนะนำ
ซึ่ง อาจจะแตกต่างกับ หลายๆ ที่ที่เราเคยไปนะครับผม แต่ว่าที่นิพนธ์การช่างนี้ขนาดนี้เลยนะฮะซึ่งรถผม ใช้มาแล้ว3 ปีนะครับวันนี้ก็เลย มา ล้างแอร์ กับนิพนธ์การช่างเนาะนายช่างเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ดูแลทุกขั้นตอนทุกจุดทุก พูดง่ายๆว่า เขาเรียกอะไรนะฮะนายช่างแป๊บใช่ไหมฮะ
แป๊กอันนั้นก็คือมันจะแป๊กที่ระบบเก่าครับอันนี้ก็คือตามสมัยใหม่อะ
อ๋อครับผม
ก็คือมันจะระบบทำระบบใหม่ให้
อันนี้อัปเดตใหม่ว่างั้นใช่ไหมฮะนายช่างโอ้โห
ใช่ใช่ครับอัปเดตใหม่
นะฮะดูครับผม อันนี้เป็นอัปเดตระบบใหม่เลยว่างั้นนายช่างบอกนะครับผม
คนไหนที่ระบบเก่าๆยังอยู่ก็เดี๋ยวผมมาหาผมครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขระบบให้ครับ
โอ้ เนี่ยจากปากนายช่างเองนะครับผมเป็นการอัปเดตระบบใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมฮะนายช่าง
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับ
ตอนนี้
ขั้นตอนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับนายช่างครับผม
ตอนนี้ก็คือมันจะเก็บกำลังเก็บงานครับเพราะว่าตอนทำยาเสร็จแล้วกำลังจะจบ แล้วก็
อ๋อ
ลูกค้าที่ของ AC ที่ กระพริกอ่ะ มัน ไม่เป็นไรครับก็คือมันจะเป็นปัญหาที่ก็คือปัญหาเป็นที่รีเลย์ครับ
อ๋อ นะครับ ปัญหาคือจุดนี้ใช่ไหมฮะนายช่าง
ตัว ตัวนี้ครับก็ปัญหาก็คือรีเลย์มันไม่ตอบสนองครับ
อ๋อ
ไอตัวนี้กับตัวนี้สลับกันได้
อ๋อ
ชั่วคราวนะ
อ๋อสลับกันได้
แต่สลับ กันได้ชั่วคราวแล้วก็คือไออันหนึงก็คือมันเป็น สตาร์ทไดสตาร์ทอ่ะ อันก็คือไดสตาร์ทอันหนึงก็คือ
อืม
คอมเอครับ
จ้ะ
คอมเอก็คือมันจะล็อก เวลาจะเปลี่ยนอ่ะดับเครื่องก่อน ดับเครื่องเสร็จแล้วก็เราสลับอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
แค่สองอันครับ
อื
แล้วก็มันจะ
ม
AC อ่ะทุกอย่างปกติ
จ้ะ
ตอนแรกที่ AC กระพริบก็คือมันจะรีเลย์ไม่ตอบสนองมันมีหลายหลายจุดนะครับก็คือ
อืม จ้ะ
หน้าคาร์ดไม้ก็ AC กระพริบได้
อืม
คอมติดก็ AC กระพริบได้มันมีหลายจุดอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อแต่ของเรา
เราดูที่ว่าAC กระพริบเพราะอะไร
จ้ะ
ก็คือขั้นที่หนึ่งเราดูที่สวิตช์
จ้ะ
ตู้หน้า ดูที่สวิตช์ตู้หน้าก็คือมันสวิตช์ตู้หน้าทุกอย่างปกติ
จ้ะ
เราไล่หาที่ว่ารีเลย์อยู่ตรงไหน ใต้เก๊ะ
จ้ะ อื
อยู่ที่ใต้เก๊ะอันนี้เครื่อง
ม จ้ะ
3,000นะครับ
จ้ะ
3,000อ่ะ2,500ก็เหมือนกันอยู่ที่ใต้เก๊ะมันกองไฟมันมีอยู่ครับ
อ๋อ
อันนี้กองไฟครับ
จ้ะ
กองไฟก็คือมันจะ ไอตัวนี้ ไดสตาร์ทไอตัวนี้คอมแอร์
จ้ะ
ก็คือเราสลับกันดูก็ได้ครับ
อืม โอ
ถอ้ดมาดับขึ้นก่อนนะครับดับขึ้นแล้วก็
จ้ะ
สองตัวนี้ไอตัวนี้เอาออกแล้วก็ตัวนี้ถอดแล้วก็ไปใส่ข้างบน
สลับกันได้ว่างั้นใช่ไหม
สลับกันได้ใช่ครับเราชั่วคราวนะครับ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาเสียบปุ๊บเราสตาร์ทดูอีกที AC ทุกอย่างปกติปัญหาก็คือเป็นที่รีเลย์
อ๋อครับผมรายละเอียด
อันนี้หน้าคัดก็ไม่ก็เป็นไม่ได้ AC กับพริกอ่ะ
อ๋อครับผม
บางทีที่ บางทีก็เป็นที่สวิตช์ ก็เป็นไม่ได้มันมีอะไรจุดครับ
อ๋อ อ๋อแล้ว
ตอนนี้ของลูกค้าก็คือมาแค่รีเลย์เฉยๆครับ
อ๋อหน้าคลัตช์เราปกติใช่ไหมฮะนายช่างตรวจเช็คแล้วโอ้ครับเนี่ยนะฮะ
ปกติครับ ใช่ครับ
มี list จดทุกขั้นตอนนะครับดูครับการปฏิบัติงาน นะฮะ ผ่านการอบรมที่ได้มาตรฐานนะฮะในการที่ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่นิพนธ์การช่างนะครับผมนะฮะ นะครับผม ตรวจเช็ค อันนี้เป็นอะไรครับนายช่างครับผมประทานโทษ
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือตรงอย่างที่ว่าบางทุก ตอนนี้ก็คือลูกค้าเราทำเอเสร็จ
อืม
เติมน้ำยาเสร็จแล้วก็เราจะทุกอย่างได้หมดอุณหภูมิภายในรถอุณหภูมิภายนอกก็เราเทียบกันที่ว่าได้ปุ๊บ
อืม อ่า ครับ
มันจะที่ว่าเราจุดไว้ข้อมูลเข้าคอม
อื มอืมครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยนะครับผม ขนาดนี้นะครับผม ละเอียดถึงขนาดนี้เลยพี่น้อง นะครับผม
วันหลังเข้ามาอีกก็เรามีตอนที่เราทำไปอ่ะมีปัญหาตรงไหนบ้างเราข้อมูลมันมีเขียนไว้ทุกอย่างหมด้
จ้ะ โอ ก็คือข้อมูลจะลงในคอมเลยใช่ไหมฮะนายช่าง
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สามารถแบบมาเช็คที่คอมได้เลยว่าข้อมูลประวัติต่างๆของ รถคันนี้มีอะไรมั่งอะไรมั่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราทำอะไรไว้มั่งแล้วก็ตอนมาเนี่ยมันมีอะไรมั่ง
โอ้ โอ้
เป็นอะไรมามั่งอย่างนี้ครับ
โอ้เนี่ยนะฮะดูครับผม
เออ
ถึงขนาดนี้เลยนะพี่น้อง การทำงานของ ฝ่ายช่างแอร์ที่นิพนธ์การช่างครับผม
ครับผม